เอามาแม่ซู โอ้ยพ่อ ช็อตเด็ด สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิดทุกคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข่งล่าสาวลาวพี่น้อง วันนี้ก็พบกับสเพกอยู่ให้อยู่นาคือเก่าเนาะ <coughs> วันนี้ก็มีเด็กๆมาหับจ้างตามเคยเนาะก็มี ผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยเพิ่นจ้างให้สเพกเป็นมือที่สามเนาะพี่น้องมีน้องปานีน้องมีนาและก็ หลานชายอีกสองคนเนาะ
ไม่ได้เนาะ
น้ำอยากลายเนาะ สบายดีเด็กๆสบายดี
ทำแล้วเนาะ
สาวปานีคำทวงศ์
สบายดีพี่น้อง ไปด้านผู้ไหวแต่ละมือ
เปียกเบิดลอยไปแล้วก็ลอยมาเมื่อเช้านี่ลอยไปแล้วก็ลอยออกมาโลกาอีกเนาะน้าเพิ่นก็
กินเลย ไม่ทำ
เฮาเอารถมาก็มาฝากไว้ในนี่แหละพี่น้องน้องชายจะเข่งเอาเครื่องขึ้นไปไว้เนาะ น้าเพิ่น
เนี่ย
เอากาน้าเพิ่นไม่ยัง ไม่ยังตอดงอนเด้นี่ สภาพก็สิประมาณนี้ก็มาเอาก้าหน้าเพิ่นเนาะพี่น้อง
ไม่จะว่าในบักขาม
ไม่มีทางแล้ว
ผู้สาวโลกา ขาตั้งกล้องบ่มีคือเก่าเด้อ
เฮ้ยก่อนน้ำมาคือมาคือค่ะควานตั้งกล่องตั้งกล้อง
ขออนุญาตเหยียบ
ไม่ได้
มันไม่มี
หาไม่ได้สิ
จักแมงยังครบงอนเฮา บอกไว้ไว้โซสเต็ปดู
หืม ป้า
โซสเต็ปโซสเต็ป
ป้ามันเป็น หัวอะไรเนาะ
หึ ปลาหมดดาดงอนรถเจ็บเด้ ทำผู้ชายก็ ใส่เสื้อกล้ามเลย
ก็เทินเลยเด้
เพิ่มเลย
กระเทินแล้ว
โจโซกล้ามเลยเราอะ
มันมันบ่มี ที่บ่มียุง
เกี่ยวมาพี่เด้อมาเอาให้ขึ้นไปไปสิเด้อ
คือเมื่อวานนะจะตีไว้เดี๋ยวเนาะ
ฝนตกพี่น้องเอ้ยเบิดมือเบิดคืนน้ำห้วยก็หลายหลายเนาะ
นักเสือก็บ้านนั่นเลยนะ
เฮาก็ถ่ายไว้อยู่พี่น้อง
นักเสือมันเด็ก คือแก้แล้ว
มัดก้าก็เป็นว่าน้ำเสียว
ได้แล้วว่ามันเลย
ยังเออ
เป็นละมาเนาะ
แต่มันจุ่มกับบ่เอาเด้อ
เอาเบิด
ลกสบายอยู่บ่เฮ้ย
สบายได้ มันยากลกเบิดตาเลยมือนี่
อู้เก่งแท้
ซ้ำโม่ไง
บรรยากาศดีเนาะ เพิ่นก็ลกเอาคือกันนาเพิ่นเนาะพี่น้อง
มันเป็น
นาเพิ่นมีมันมันอยากเป็นนาโคกแน่เนาะแต่ว่าบ่โคกนะพี่น้องมันมีน้ำเนาะเวลาฝนตกก็มีน้ำอยู่มีน้ำค้างอยู่นะ
นี่ช่วยมีหมูแถมหมูอ่ะ
ต้นไม้หลายเลย
มันบ่ใหญ่ก็แบบเดียวเนาะ
เบิดปาดปาดปาด ไหวเลยพวกเสียโลกา
ก็ไม่เขาว่าไปก่อน
กินหยังแต่ละมื้ออะบ่
เขาว่ากินไหม
แบบหน้าเพิ่นก็ดินทรายแน่เนาะลกสบายพี่น้องเลือกหญ้าได้เด้อ
เอาเมื่อยเอาบ่มาเหรอ บ่
เมื่อจะพูดกับผิดเงินเงินเงิน
นั่นน่ะ รับจ้างอะเมื่อยแลเฮ็ดเวียกเนาะ
โอ้ ผิดเงินกับเมื่อนี้
บ่เมื่อยสิได้เงินบ่ ซื้อบัตรเด้ <laughs>
บัตรอย่างเดียวบ่
บัตรบัตรสิบพันก็ได้ลิ้นมือสองมือหนึ่งเนาะ <coughs>
สาม ผมไม่ใช่ได้ยอมมึง
มันกู
ห้องหก
กูมือเดียวบางทีกะ
เอาหน้าตัวไปได้สมัครเป็นรายเดือนแล้วนะ
เอาก็เล่นธรรมดาได้ป่ะเนี่ย
บ่น่ะบ่ได้สมัครเป็นรายเดือนเลย
หันกูเลิกกูว่าอีตามคน
เข้าเลย ได้ยังสมัครอีกดิ แล้วก็
เขากูเขากูเล่นเกม
อืมเอ๊ะได้เงินเลยเด้
กูได้เงินนี่กูที่สมัครเลยเมื่อนี่ กินมากินหาได้หน้ากาก
สมัครรายเดือนกลุ่มก่อน
หน้ากากอะไร ยังไง
พี่น้องเปียกมิดยีดคือหนูตกน้ำนี่เนาะสภาพ
เก่ายังบ่ปานใดเดี๋ยวนี้อยากเล่นก็ได้
เสือเสือแบบว่าสู้ชีวิตเนาะ
โอ้สุดยอด
เสาเข่งกับสิมาโลกากันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องกะมาเบิ่งมาลุ้นนำกันเนาะว่าเฮาสิได้จักหมัดพี่น้องว่าเฮาสิโลกาได้หลายไป
แต่เก่ามันบ่ได้รักนะแต่เก่า มาบัดนี้มัน
โอ้ไปวันตีมือ
ได้ตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงแล้วแหละแต่ก็พากันมาเนาะเพราะว่าเฮามาสาย มื้อนี้ก็เป็นมื้อ เข้าพรรษาเนาะพี่น้องเฮาก็ใส่บาตรหยาดน้ำเนาะเสาเข่งก็ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นที่จ้างเด้อจ้างให้เสาเข่งเนาะ
มันงามทุกคนเด้อปอ
เป็นมื้อที่สามแล้วพี่น้องก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเพิ่นอยู่ดีมีแฮงเนาะเงินคำก็
คนงามใจดี ถ้ากูประดับ
ให้เพิ่นมีหลายๆร่ำรวยร่ำรวยเนาะพี่น้อง
มันกล้าที่ได้
ไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะเบิ่งน้องปานนี้มัดก้าว่าน้ำเสียมัดก้า
เป็นนั่นคือทิวเรา
อู
ถูก้ไหม
ตัวเห็ดเวียบบริจาคเด้
มันต่างเนี่ยกูหนักมั้ง
ไม่เอา
เห็ดเห็ด
ปาดโธ่หน้ากล้องต้องขนาดนี้เลยบ่
รอมี
เห็ดเรียกว่ามาอยู่ในคอนโด
เบื้องหลังเด้อดิเด้อ บ่มีการตัดต่อนะจ๊ะ
เออ
โอ
คนคนแสด้งก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่คน
เออ
เออ
เลิกโลกสิยืนยืนเบิ่ง
จ้าเยี่ยมมากเลย
เวียนมาทางนี้นี่เด้อพี่พี่พี่
มาพี่เด้อกล้างามเด้อ
เอามาจากเขียนเลย
ลกไปแล้วคือบ่ลกขึ้นภาพหน้ากันตะกี้
เลือกตากล้าก็สิตายเลยเนี่ยสิมาเลือกอันลก
เนี่ยเขียนช่องเท่าไหร่ เหลือไปร้อยช่องร้อยตู้ เอามาจาก
เขาถ่ายจังหานาทีก่อน
แค่นี้อีกแล้วน้อยนอน
อืม สีอีก
เจ้าของนาเพิ่นก็ลกเนาะ
โอ้โห กล้าที่ตอบแข็งมา
เลือกเอาแต่ละคนคือแบบหมัดก้า เป็นหมดทุกคนเลยอันนี้ก็เก่งนะหมัดก้าแบบรุ่น
โอ้ยนี่
เสี่ยวตัวเกิดปีได้เสี่ยว
ฮะ
ปีสองพันเนี่ย
โอ้สิ
สองพันสิบ เออลื่นมากล้าปีหนึ่ง
เขาว่าสิ
สิบสามปีบ่ สิบสามปีพี่น้องหมัดกาโลกาเฮ็ดเวียกขับรถไถได้เบิด
ยังบ่ได้จ้ะ
อ้ายน้องน้ำซานั่นแหละเนาะพี่น้อง
ยังบ่มีแต่แฟนโซ่
นี่เป็นคู่กันเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดนานํกันนั่นน่ะก็เป็นลูกลุงของสะเพงเนาะแบบว่าพ่อเพิ่นเป็นอ้ายพี่น้อง อ้ายแม่เนาะ เพิ่นก็ ดำนาไถนาหั่นแหละนี่กับผู้นี้สองคนเนาะซอยป้า
ก็ไปด้วย โสดเพียงหนึ่งลูกข้าม
โอเคพี่น้องสักเพลงก็เป็นโลกาแหละเด้อบัดนี้เนาะ
ฮะเออก็ยัง
ตอนนี้น้องนีนาเพิ่นกำลังสิมัดกาเนาะพี่น้องกาก็ลกสบายพี่น้อง
ถอยถอยคนหน่อยนะ
นาเฮาบ่เคยพอแบบนี้จักเทื่อ
ทองปีแรกเบิก
<laughs> แบบ มันก็เป็นนาดินทรายแน่เนาะพี่น้องเนาะ
ดำในทงเนาะ
เดี๋ยวนะก็สิพากันมากินข้าวแล้ว
ร้อยน้ำมาแล้วพี่น้อง
ลอยน้ำอีกตอนนี้ก็สิบสองโมงแล้วพาน้องนีนาขึ้นบ่ายได้มั้ยนี่มาซ่าเนาะ
เพราะว่ามาสวยสวย
<laughs> มื้อนี้เป็นมื้อเข้าพรรษาเนาะพี่น้องก็ลงใส่บาตรหยาดน้ำหั่นแหละ
อ้าวลอยกระทงเด้อมาแรงเด้อ
มื้อแลงนี่นะไต่เทียนเลยเนาะ
อืมไม่เรียน
เข้าเวียนเทียนหาออกพรรษาบ่ หาขู่ด่วน
ก็มีเนาะ
บายขี้ตมแน่
มีติ๊ก
จังมารุดเออ
จะหมักหิน รีบกระทงของเข้ามาดูเอากะ
ไปทอดมาใช่ไหม นะ ไปทอด
เอาดอกไม้นี่ใช่
ดอกขาวๆนั่นเด็ก
อยู่ใช่ดอกมะฮุ่งฮะ
อืมดอกขาวๆนี่เฮียนค่ะเด็ก
มีลายบ่
ได้
ว่าอะไรยากเองเมื่อย
เออ
<laughs> จะจะว่าสำเนียงนะ
เออเขาอยากชอบเดี๋ยวพ่ออันนี้ เขาว่าว่า คดีพอดว่าแต่เงียบ
นี่กะเสาเข่งได้สองสี่หกแปด
คดีพอดว่า ดังก็
สองสี่หกแปดเสาเข่งได้เก้าหมัดอันนี้บาวน้ำเสียวสองสี่หกแปดป้าพวกเสียวซูซี่กันกับกูเลย
คดีพอดว่าเลยดังกู กูก็ลามเลยนะของชอบเรา
ของน้องปราณีบอนี่ค่ะ สองสี่หกแปดเออของเธอบ่ใหญ่ได้สี่หมัด <laughs> ไฟได้สามหมัดอันนั้นนะ นี่นะได้สามหมัดตรงนี้เนาะ
โอเค
ฮะ
ช่วงนี้หาได้บ่ซ้ำเฮาไว้เข้าเมื่อตำหลัง
เออ
เนาะ
เออข้ามผัดจะไปได้แล้วแบบนี้
หนักตัวนั้น
บอกเออบ่ย่าน
เที่ยงเลย
พอด
ที่เบิดตาเลยพี่น้องลุกไปว่าบาบเนาะกาเพิ่น
บ่เสี่ยวยังพ่อกูก็พ่อบ่เสี่ยวแล้วนะโอ้ดำมาก่อนเพิ่น
เอออีด้านี่เนี่ยก็อ้าง
เบิ้งมอนี่ได้เท่าได้วะ
นี่นะอ้างไว้ก่อน
สอง
มันบอกกระด้างน้ำเลย
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกอืมบ่ได้หมัดยังได้หกหมัดมึงรู้สูขี้โจ้ยแห้งอะไร
กูขึ้นไปพูดอีกแน่
กูเขาเดียวหนึ่ง
ว่าชุดกูลงมาชุดแบบพลมัดสองหมัดเลย
อืม
ลงมากัน
ให้นี่ที่กว่าให้นี่นะพี่น้องให้นี่
เนาะเสี่ยวกูจำความได้อยู่นะ
ให้นี่ที่กว่าให้นี่เนาะ
อย่าพูดอย่าพูด
มึงผ่าเครื่องมึงกูเห็นนั่งชนะ
อ้าว
มา
เพื่อนมึงขึ้นไหนเนาะ
น่า
มึงก็ไม่อยากเชียร์เปรียบเลยนี่เนาะ
หมดแล้ว
มาแล้วไม่ได้พูดเก่งบัดนี้
เราก็สิใส่กระสอบเมื่อเดพี่น้องถือกระสอบมาอยู่ได้
ใส่แล้วนะ
<laughs> เสียกล้าความน้ำมากเนาะ
มันยังชูอันใครไหนไหนตีกันค่ะ ว่าทำไมถึงชอบไม่จะคุ้มห้าเลยนะเนาะ โอ้โหกำพูบ่ถู
นักทรโคง
กำพูบ่เขา
เบอร์หนึ่งของ
เอาตัวใครไหนตีกัน
ไหนามานี้
อืมตีกันอืม
เอาพวกเออเออมีหมวกค่ะ
ใครจะกล้าพลุกสบายพี่น้อง
อ้วนอยู่กันค่ะออกจากเส้นค่ะเข้ม
ฮอดบ่ลอยไหหนึ่งบ่นาฮอดปานใดเนาะ
พูดมวยปั้น
ก่อนได้นะลูกก็ออกจากเส้นไหน
<laughs> ต้องเอามันมานะมันยังมาก็ลงก้า
จะเต็มยังเลย
ง่ายกว่าสู้ทอบกว่า
เจ้าออกแล้วเว้ย บรรยากาศครึ้มค่ะอะไรมานี่ มื้อนี้เฮาก็ลอยน้ำมากลิ้นเนาะก็โอเคเด้อพี่น้องเฮาก็ถ้าเบิ่งตอนเฮาเมื่อกินข้าวพู้นแหละเนาะว่าเฮาสิได้จักมัดพี่น้องแล้วก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งซาดีน่าลอยน้ำก็
หามาหามา หามาหามา
<laughs> ปล่อยลงไปทางตะกอยพู้น <laughs>
ตลาดเอาไม่ได้
ดำนาแล้วจะไปหลัดเอา <laughs>
เอาเผ็ดได้สิไปหลัดเอา เผ็ดนะก่อย
เผ็ดลูกไผนะไผนะ
เอาเผ็ดพี่บ่าเออ
เออ
เขาได้ข่าวว่าพระเจ้าจัวน้อยในวัดจัวน้อยในวัดหัดคอแล้วตายคืนบ่ เขาจะว่าเนาะเขาจะว่า ทางแล้วนี่นี่นี่ หัดแล้วแล้ว ตายคืน
ตอนนี้เราก็สิพากันขึ้นกินข้าวแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วเนาะ
ใช่มันขนุนเลย
ได้ก้ารวมกันเบิดกะ ได้เก้าสิบมัดเนาะพี่น้อง
เป็นจอกนะ
ตอนนี้บ่ายโมงแล้ว เว้นละปาดอยู่พุ่นมีดนะ เฮาก็สิลอยน้ำห่วยมาก
ไม่ไหว ไม่ไหวจริง
<laughs> เมื่ออีกเนาะ
เอาไปเลยมา
เฮาก็สิลกเอาเบิดตานี่แหละพี่น้อง อยากเข่าแล้ว
ลูกคนหล่อด้วย
เบิ่งแต่ตอกนี่ก็
ไม่มีได้ ตกก่อนได้ ยัง
ตอนนี้เฮาก็สิเอาก้าเมือเลยเนาะพี่น้อง
อ่านใส่อีกเลย
เบิ่งแมงกันฮะเขาเอิ้นแมงหยังเบิ่งหน้าหน้าหน้า
แมงจีนูนแมงกีนูน
แมงจีนูนเขียวบ่ ขัวกินตะเกียบไปพาดอันนั้นกกขาม
มันกินเขียว
อืม
เนาะ
กบจานเด้อหนา
วิธีเอากา ฮะ
เป็นไรไป
บางทีใส่ก้า
ก็
หมด
คือจะ
มะขามก็
แล้วเว้ย
เอาก้า
มะม่วง
โดดไปก่อนแล้วเว้ยไปดึงเชือก
สิเอาอันนี้ความนำมาก
พาเบิ่งกัน
เดี๋ยวเราก็ไปเบิ่งไปส้มตอนอันข้ามน้ำเลยเนาะพี่น้องว่าสิเป็นสถานการณ์แบบใด
ว่ามันจะยากทรมานแค่ไหนบ่ มันสิรอดอยู่บ่เนาะ รอดดูไม่รอดเออไฟไล่ไปน้ำทิมเลย
เฮ้ยนี่เจ็ดมา
เออรวมแล้ว
โอ้ยทุกคนที่น่ะ
แปดที่เจ็ด มันเอาแต่ฝ่ายมึงนะ
เอาแบบเย็นอะไรไรเลย
มันกล้ามันเท่ไว้จังเลย ตักบ่
เออ
มันค่ะ
แบบบ่
ดำเองเด้อ
ใหญ่ดำ
ดำเองเด้อ
สบายมากเลย
ฉันไม่ดำ
นี่เรากำลังเอากาเมื่อเนาะพี่น้อง แต่ละคนจะคือ
แล้วประเทศเลยเนาะถืออันนี้มึง ถืออันนี้
เชือกก็มี
ไปขัดมา
ไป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  พากันหิวข้าวแหละพี่น้อง ก้าเฮาเก้าสิบ
เอ้า
อันนะ เก้าสิบสี่หมัดเนาะพี่น้อง
จะตำหัว
ก็มีหมัดน้อยหมัดใหญ่เลยเนาะก้ามันสั่น ตอนนี้เขาก็สิเอาก้าข้ามแล้ว
ไปพี่กลับมาละไปนั่งนั่งชักขึ้นแล้ว เอาก้าไปเฮ้ยไป
ไปก่อนเด้อสิถ่ายคลิป
เอ้ย
เบอร์แอว
เธอเกิบเอาของ
น้ำมื้อเช้านี่ลายกว่านี้ได้พี่น้องแต่ว่าสาวเค้กบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะบ่มาทางนี้ย้ำมาทางนี้มันเลิกในแจนี่
บ่ได้เลิก
บ่เลิกบ่ถึงไปได้ดิ
บ่ต้องดึกดอก
บ่ต้องลุกขยะเกิบ
ลิ้นน้ำเลยลอยลงใต้เลยลอยไปทางทางเลย
ตอนแรกนี่ค่ะ
เออสัปนีเฮิร์ตจะว่าเบิ่งเด้อพี่น้องวิธีเอาก้าไปเด้อ
อ้าวลอยไปแม่แล้ว เร็ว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 
เอามาแม่ซู โอ้ยพ่อ สุดเด็ด
ชอบไหม
สอดเข้าสอดเข้ามันหัวอยู่หันเออ พี่น้องมาเบิ่งมาส้มนำกันเด้อ
เอ้ยเป็นอะไรเลย ตายอีห่า
ลอย วิธีเอากาโอ้ยบ่ต้องผูกเฮ้ยพ่อใหญ่สอดเข้าแล้วก็มันไหลไป
โอ้ยผูกคือมีสิ
เอาโกยเสียได้ไหมดิ
คนเจ็บ
ว่า
คนเจ็บลง
เอาก้าได้พี่น้องใส่กระสอบนะ
เร็วเร็วเร็ว โอ้ย
บอตีนกูจีกอ่ะ
อืม ไปอันนั้นเป็นหมัดเดี๋ยวเห็นอะไรใส่
กูจี
ย่องหมดเลย
จีบก็ได้ปะ
อ๋อมันไหลลงอ่ะ
ไรลูกหันเดะไม่บาด
อืม
เอาขึ้นเลยกูตี้
ถ้าแฉ
ก็ขึ้นมาที่แต่น้ำนะ
ว่าแต่ลง
พอแต่เฮิร์ตกำลังม่วนแล้ววะ
มันต้องหลังด้วย
มันเผาแห้งนะ
ตอนแรกให้หมวดเนาะ
มาเชียว สม ผูกดีๆนะกว่าอันนี้ขิมมาแล้วมันหลุดโลด ผูกนะหักเอานี่ไหม
ว้าวจะเป็นว่าเด้
มาไหม
โอ้เจ็บเลย
งูกัดด้วย ดูดดูดเนี่ยมันแอบ
กูอยากให้มึงโดดเลยมึงที่โดดมาตีนดิ
มาบอกนะ
นั่น
เอาเฮ้ย
สั่ง
มา
เอาก้าความน้ำเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งมาสมนำกัน
อ๋อไปฝึก
แบบว่าสู่ชีวิตแฮงเนาะ บ่ได้เอารถมาเพราะว่าน้ำลายนี่แหละโอ้ยกล้าฮักเบิดเฮ้ย วู้
แล้วไปไปเด้ ไปไปตีนกูโอ้ตีนกูน่ะ
ข้าว เอาก้ามันเบิด
ถ้าลิ้นนะจะพามือ